สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมค็อกเทลนะครับ และว่าเราวันนี้เราก็จะมารีวิวเลโก้นะครับ นี่ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
ขอดูก่อนนะครับ นี่คือหุ่นเลโก้นะครับ ที่ค็อกเทลสร้างขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ช่องอะไรนะครับ
ช่องเลโก้ and ค็อกเทล
Cocktail and Lego นะครับ <laughs> อ่ะ
ที่จะ
รีวิวหน่อย กลไกเป็นยังไงบ้าง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกลไกข้างล่างฐานมันก็จะเป็นฟันเฟือง
ครับ
หมุนหมุนหมุน
อ๋อหมุนได้ หมุนได้
มันก็จะมาต่อยกัน
อ๋อ เป็นชกมวยใช่ไหมครับ
boxing
เออ เจ๋งเจ๋งลองหมุนดิ ถ้า โอ้โห โอ้โห อ๋อ เป็นฟันเฟืองแบบนี้ อันนี้ประดิษฐ์เองใช่ไหมครับ
ครับ
ขอถ่ายให้เห็นชัดๆหน่อย โอเค อ่ะ เล่นให้ดูหน่อยครับ
ต่อยต่อยต่อย
มีภาคด้วยไหมมีภาคด้วยไหม
นี่แน่นี่แน่ไอ้ไอ้ไอ้เยอรมันตายซะเย้ยไม่ไอ้อังกฤษแกต้องตายปังปังปังเออเออ
ใครจะตกนะครับ เอาหมุนแรงๆเลย ใครจะต้องตกไปคนนึงอะหรือไม่ตก
มันไม่ตก
โอ้ ต่อยกัน ต่อยกัน อ่าตกแล้วนะครับ
เย้อังกฤษชนะ
เป็นของเล่นเลโก้นะครับที่
เย้เย้เย้มันชนะแล้ว
อ่า ดี ไอวาย มาเล่นเองนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า วันนี้ก็ปิดกล่าวปิดช่องให้หน่อย
แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมชนะแล้ว